จะล้างแบบนี้ไล่ไล่ลงไปใช้ไม้กวาดนะ เอ้ยรุ่นหนึ่งวุ่นวายใส่ยา หุ่น ช่วงเช้าๆนี่แก ล้างคอก ก็กวาดเอาทำให้กวาดกวาดนำค่ะ โอ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มดูล็อกอืม อืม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  เบิ่งเนาะ อืม ไล่ไปเรื่อยๆบางที่ก็อาจสิไล่ ไปบ่เบิดนะหั่นน่ะนะเบิ่งเด้อแม่เพิ่นก็ได้พูนพูน ฮะ ฮะ เอ้ยเอ้ย เอา เอ๊ะ น่าได้ก็มีเบิดอืม ได้ไม่กวาดเลยพี่น้อง กวาดกวาดเอา พูนพูน กัดสายยางกับพูน ฮะ ฮะแบบนี้แต่ Yaisom จะสิ ทำการกวาดคอกหมูพี่น้อง รุ่นหนึ่งนะโอ้ยหอบขี้เพิ่นผู้ไปขี้ด้านบนผู้ใดเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสินอนเลยค่ะกับลูกแต่ก่อนค่ะ ตอนยังบ่มีลูกค่ะมาขี้มาเยี่ยวแถวนี้แหละค่ะพี่น้องพอมีลูกแล้วไปไปขี้ด้านบนค่ะ เปลี่ยนเพิ่นก็รู้จักสะอาดพี่เนาะ ฮะ ฮะ กินน้ำพุ่นฮะ ฮะนั่นแหละก็มีเบิดแล้วกิน ก๊อกน้ำก็มีพี่น้องตรงนี้เพิ่น เอา ก๊อกน้ำน้ำพี่น้องก๊อกดอนเพิ่นดูดกิน เฮ้ยตายตายตายเก็บใส่ยางกันพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย พูด โอ้อะไรฮะนี่กวาดออกก็ กินห้ามไปน้ำน้ำไปน้ำเออ ทางเสียเพิ่นบ่สะใจเนาะเพื่อดูดออกนี่ ตรงนี้เนาะเวลาเพิ่นมาอมแม่นี่ บ่สะใจเพิ่น